ให้เสียงภาษาไทยโดย Coregate Studio ถ้าไม่ได้ดูจากเพจแสดงว่าเพจนั้นก็ไปอัพใหม่ หนูแฮมสเตอร์ เอ้ย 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 แฮมสเตอร์ครับ คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพักแป๊บหนึ่งนะ คือ วิ่งมาต้อง100-200 รอบอะ ขอพักก่อนแล้วกันนะ ใจคอนี่จะให้วิ่ง ทั้งวันทั้งคืนเลยหรือยังไงกันนะ แล้วปกติแฮมสเตอร์บ้านไหนมันนั่งกันอย่างนี้วันนี้ พวกแกคิดว่าวิ่งไปวิ่งมาในกรงล้อเนี่ยมันดูติ๊งต้องใช่ไหมล่ะฮะ แล้วก็เอาแต่ทำอะไรซ้ำไปซ้ำมา คิดว่ามันน่ารักใช่ไหมอยากดูใช่ไหมล่ะ คือวิ่งวนไปวนมาเนี่ยอยากดูมากใช่ไหมเข้าใจอยู่หรอกถึงได้วิ่งอยู่ทุกวันนี่ไงแล้วก็เลยวิ่งให้ดูอยู่ทุกวันนี่ไงแม่ ดูอยู่ตลอดเลยมันก็รู้สึกแบบมีเหนื่อยกันบ้าง หันไปมองทางอื่นบ้างก็ได้แบบนี้ไม่มีเวลาพักกันพอดีอะดิวะอะไรของพวกเองวะมันสนุกตรงไหนเนี่ยหรือเพราะว่ากูเป็นแฮมสเตอร์ก็เลยดูกันอย่างนั้นเหรอ บ้าหรือเปล่ากลับบ้านไปดู Discovery ดีกว่าไหมมาดูกูทั้งวันเลยวิ่งแม่งจนเหนื่อยชีวิตแม่งบัดซบจริงๆแฮมสเตอร์เนี่ย แล้วคิดว่าทำแบบนี้มันจะได้ diet หรือยังไงกันนะ diet เนี่ยนะ แต่ก็มีคนพูดอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอว่าน่ารัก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 อ่ะกูเป็นหนูนะเว้ย กูเป็นหนูมึงรู้จักไหมเนี่ย หนูนะเว้ย น่ากลัวนะเว้ยหนูเนี่ย ที่หนูบ้านกับหนูนายังโดนจับมาปิ้งย่างปิ้งกินกันได้เลยไม่ใช่เหรอฮะ แล้วทำไมที่สายพันธุ์ สายพันธุ์ของกูถึงได้เป็นข้อยกเว้นกันนะหรือว่าเพราะน่ารักใช่ไหมเนี่ยฮะเอาจริงเหรอวะ ไอ้พวกที่ว่าน่ารักเนี่ยพวกมึงตัดแว่นกันได้แล้วนะแล้วทำไมพวกมึงมันสองมาตรฐานกันขนาดนี้ได้วะเนี่ย ยิ่งพูดแม่งยิ่งไม่เข้าใจยิ่งพูดยิ่งงง ดูหนูวิ่งนี่มันบันเทิงตรงไหนวะเนี่ย ว่าแต่บอลไทยเมื่อวานอะโคตรเทพเลยว่ะไม่เกี่ยวหรอกแต่อยากพูด ไอ้เจ้าแมวตรงนั้นน่ะ แม่งมองมาทางนี้ตลอดเลยจ้องจะแดกกูเต็มที่เลยนี่หว่า นี่เห็นกูเป็นของกินแล้วใช่ไหมเนี่ยอยากจะกินกูใช่ไหมล่ะน่ะฮะ ชิบหายแล้วไง ถ้าพูดถึงของกินเนี่ยแฮมสเตอร์อย่างเราก็มักจะอมเมล็ดทานตะวันเอาไว้ในปากให้ปากมันอุ้มๆเอาไว้อะนะดูแล้วมันน่ารักใช่ไหมล่ะก็เพราะน่ารักไงถึงจงใจทำให้ดูอ่ะจริงๆจะกินลงไปเลยก็ได้แต่ไม่ทำไงล่ะปะโถ คิดว่าอมเมล็ดทานตะวันเอาไว้มันจะดูน่ารักเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะโดนหลอกแล้วไอ้พวกโง่ โดนหลอกเขาอย่างจังเลย ชอบมองแก้มชอบมองแก้มตุ้ยนุ้ยตุยตุยกันใช่ไหมล่ะ น่ารักสุดๆเลยใช่ไหมล่ะโอ้โถ แต่ว่าโดนแรงกดดันที่โดนมองตลอดเวลาเนี่ยมันก็ อยู่คนเดียวในกรงนี่หว่า แล้วจู่ๆก็รู้สึกแบบว่ามันไม่สบายใจ มันอึดอัดใจขึ้นมาอยากจะหนีออกไปอะไรเงี้ยถึงจะมีโอกาสตอนที่มนุษย์เอาข้าวมาป้อนให้ก็เถอะแต่แม่งก็พลาดแบบเง่าๆประจำเลย ก็ประตูกรงมันไม่เปิดเลยนี่หว่า ยังไงก็เป็นแค่หนูนี่หว่านะ ไงก็เป็นแฮมสเตอร์ก็ขอสนุกกับชีวิตแบบแฮมสเตอร์ไปแล้วกันนะ ดีละงั้นก็ ออกกำลังขาสักหน่อยดีกว่า คราวนี้วิ่งไปฝั่งตรงข้าม <laughs> หมุนไปทางตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ก็แล้วกันนะถ้าอยากดูแล้วก็เชิญตามสะดวกเลยไม่ว่า